ผมเป็นพิธีกรที่จะแนะนำนะครับ นี่คือตึกจอห์นเอเอกินนะครับ นี่คือชั้นที่สิบสองครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่หนึ่งครับ ชื่อว่าจุดกำเนิดครับ นี่คือพระคัมภีร์เล่มเก่านะครับ ซึ่งในห้องนี้จะมี มีพระเยซูได้ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างในชีวิต ยอห์นบทที่แปด ข้อที่สิบสอง เราไปดูส่วนต่อไปนะครับ ส่วนนี้คือห้องเรือนะครับ นี่เป็นการจำลองเรือของคณะมิชชันนารีนะครับ ซึ่งในห้องนี้ จะมีแบบจำลองของเรือต่างๆด้วยครับ เช่น นี่ยกตัวอย่างนะครับ นี่คือเรือไททานิกนะครับ ส่วนนี้คือเรือกลไฟลำแรกของประเทศไทยนะครับ หรือของประเทศเราอีกชื่อคือสยามครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันนะครับ นี่คือห้องสู่ท่าเรือสยามถึงชุมชนจีนนะครับ นี่มีการเปรียบเทียบธงชาติไทยนะครับ เช่นอันนี้คือธงสยามพื้นสีแดง ธงช้างเผือก แล้วก็มาเป็นธงไตรรงค์ที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ และตรงนี้ก็จะมีของจำลองสมัยก่อนนะครับ เช่น ยารักษาโรค ทอง ชา ส่วนส่วนนี้จะเป็นการเปรียบเทียบของสมัยปลายรัชกาลที่สามนะครับ กับปัจจุบัน อย่างเช่นกระดาษชนวน ปัจจุบันเราก็ใช้กระดาษดินสอ สมัยก่อนก็ใช้ถ่านกับ ชนวนมาเขียนครับ ซึ่งลำบากมากครับ โอเคครับ นี่คือนาฬิกาแบบสมัยก่อนนะครับ จะใช้ เรียกว่านาฬิกาแดดครับ ใช้มาตั้งแต่ยุคแรกสุดเลยครับ และปัจจุบันได้กลายเป็นนาฬิกาที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับ ซึ่งพัฒนาในปีคศหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสามร้อยนะครับ เราไปดูส่วนต่อไปกันครับ เอาละครับในส่วนห้องเรียนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอานี่นายเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยให้ช่วยไหมเอามา
พูดแทนเราหน่อย
โอเคโอเคได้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 
โอ๊ยไปพักก่อน โอ๊ย
โอเคครับสวัสดีครับก็เมื่อกี้ผมเพื่อนผมก็ล้มลงไปนะครับผมก็เลยต้องมาพูดแทนเพื่อนผมที่ล้มลงไปแขนหักเมื่อกี้นะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ห้าห้องวิทยาการสมัยใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปของการศาสนาในสมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นรูปขยายงานมิชชั่นตรงสภาคริสตจักรของประเทศไทยก็นะฮะก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องต่อไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่อยู่เก่าของโรงเรียนเราครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปสู่ห้องถัดไปนะครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่แสดงถึงการศึกษาของไทยในสมัยก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นที่อยู่ที่สองของโรงเรียนเราคือก็คือสำเร็งนะครับ ก็ไปไปเรื่อยๆจน ตรงนี้ครับ นี่ก็คือเครื่องโทรเลขที่สมัยก่อนทหารเขาใช้กัน แต่โรงเรียนเราก็ได้ซื้อมาใช้เครื่องสองเครื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ และตรงนี้ครับป้ายนี้ก็คือถนนประมวลครับ ที่อยู่ปัจจุบันของโรงเรียนเราตอนนี้นะฮะ โอเคครับ ไปห้องต่อไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารับชมช่วงช่วงห้องต่อไปนะครับ
มันจะเล่นดัมเว
นี่นะครับ นี่คือห้องของผู้อำนวยการสมัยก่อนนะครับตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือมีหลายท่านมากเลยครับ จากที่จากที่ได้รับชมนะครับ ส่วนนี้นะนี่คือการอธิบายต่างๆครับ ที่บินของบนวงถนนประมวลนะครับ ว่ามาจากพระกรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งประทานเงินส่วนพระองค์จำนวนสองสองสามยี่สิบช่างนะครับ หรือก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเอง เพื่อซื้อที่ดินแปลงนี้ด้วย นะครับ ส่วนนี้คือโบสถ์สืบสัมพันธวงศ์นะครับ หรือก็คือคริสตจักรที่สี่นะครับ ก็คือ รุ่งรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ฟังเทศน์เข้าโรงสวดสัมพันธวงศ์ทานอาหารกลางวันอีกมื้อหนึ่ง แล้วจึงจากกลับไป นะครับ ส่วนห้องนี้นะครับ จะพูดถึงการ ได้การที่คนในของโรงเรียนเรานั้น ได้ไปแข่งขันและได้ชิงถ้วยมาได้ จากที่จะรับชมนะครับ จะพบว่ามีถ้วยอย่างมากมาย เช่น การแข่งขันฟุตบอล การแข่งขันวงดนตรีไทย ดนตรีสากล และการแข่งขันว่ายน้ำและนอกจากนี้ยังมีอีกหลายอย่างมากมากเลยครับ ส่วนนี้ในห้องนี้นะครับ คือห้องที่รวมรูปภาพของศิษย์เก่าจนถึงศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ ครับ
และนี่ก็คือห้องสุดท้ายของหอประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ตรงนี้มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อให้เขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ นะครับ แล้วท่านผู้ใดที่สนใจจะติดชมที่นี่ สามารถติดต่อได้ที่ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนตึกจอห์นเอเฮกินนะครับ แล้วสำหรับที่ต่อไปที่เราจะไปชมนี่ เป็นที่ไหนขอปิดไว้ก่อนนะครับ เชิญเลยครับ
โอ้ยแบกกูที
สวัสดีครับ
ครับ
นี่เป็นช่วง special พิเศษนะครับ ก็เราจะมาสำรวจเกี่ยวกับที่นี่ก็คือวัดเซนต์หลุยส์นะครับ ก็มีประวัติความเป็นมามากมายเกี่ยวกับที่นี่ก็ก่อตั้งมายาวนานครับ ก็เราจะพาทุกคนมาสำรวจที่นี่กันนะครับ
และก็ได้มีแขกรับเชิญพิเศษนั่นคือ คุณ
จ้อยครับขอขอคุณจ้อยครับ
จ้อย
คุณจ้อยครับ มาจ้อย
เออออกมามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจ้อยครับ วันนี้ผมจะมาพาทัวร์ชมที่นี่ครับ
อ้าวครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับไป
คุณจ้อยคุณจ้อยครับวันนี้คุณจะพาเราไปสำรวจที่ไหนมาครับก็
แถวนี้ครับ
บริเวณรอบนี้นะครับไปงั้นเราไปเลย
Let's go.
นะครับตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ เออจ้อยครับ แล้วสวนนี่คือสวนอะไรอะครับ ข้างหน้า
ส่วนนี้มันเป็นบริเวณหน้าเซนต์หลุยส์ครับมันรู้สึกร่มรื่นมากครับ
อ๋อโอเคครับแล้ว ต้นต้นพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะคือต้นอะไรครับเออจ้อยรู้ไหมครับว่ามันคือ
ผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อก็เป็นพวกต้นไม้ที่ไว้เอาไว้ทำสวนธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนู้นเลยครับไปตามเรากันไปเลย ได้ได้นำเลยครับ เออไก่ครับแล้วที่เราอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี้คืออะไรอะครับ
อ๋อนั่นคือบท วัดเส้นหลุยครับ
อ๋อวัสดุนี้การออกแบบสไตล์นี้คุณคิดว่าเป็นยังไงครับสวยงามหรือยังไงครับมีความ
ก็สวยงามครับ มีความเป็น
มีความเป็นคลาสสิกไหมครับ
คลาสสิกเหรอครับ ครับมีความเป็นคลาสสิก
อ๋อโอเคอ้าวแล้วที่เราเจอข้างในนั้นมันคือที่ไหนอะครับ
อ๋อ โรงเรียนเซนหลุยศึกษาที่น้องผมเรียนนั่นเอง
ที่เรา อ๋อเป็นโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษานี่ก่อตั้งมาพร้อมกับที่นี่ไหมครับหรือมีประวัติยังไงบ้าง
น่าจะก่อตั้งมาหลังจากนั้นแล้วครับ
อ๋อหลังกว่านั้นเหรอครับโอเคงั้นเราก็อาจจะมีข้างในอยู่ใช่ไหมมีสถานที่ข้างในไปงั้นเราไปดูข้างในกันต่อเลยครับ
อืม นี่เป็นการถ่ายคลิป
เออแล้วที่โน่นครับที่เราเห็นอยู่นั่นคือที่ไหนครับศาลา
ศาลาหลุยนาลีนะครับก่อนน่าจะผมเดาน่าจะก่อตั้งพร้อมกับโบสถ์เซนต์หลุยส์นะครับ
แล้วศาลาที่ศาลานี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรอะครับ
เอาไว้ทำพิธีการทางศาสนาอย่างเช่นพิธีศพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจัดงานศพใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วข้างในจะมีที่ไหมครับหรือหรือคร่าวๆดีกว่านี้มีที่ใช่ไหมครับ
เอ่อก็น่าจะมีโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ที่เดียวนะครับ
อ๋อโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นั่นใช่ไหมครับที่เราเห็นอยู่ข้างบนนั้นโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเขานี่คือเขาจัดมาพร้อมกันหรือจัดมาที่หลังครับหลังครับ อ๋อเพื่อช่วยกันใช่ไหมครับ โอเคครับ งั้น วันนี้ครับ เราทั้งสามคนได้ถ่ายทำเกี่ยวกับที่นี่มาก็น่าจะนานพอสมควรก็ทุกคนได้รู้ประวัติที่นี่หมดแล้วถ้าเกิด
ข้าว
คร่าวๆครับถ้าเกิดใครอยากมาที่นี่มาสำรวจด้วยตัวเองก็มาได้นะครับที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ครับสำหรับวันนี้เราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยจบ
So you know that I'll carry you, I'll carry you.
I'll carry you. So you know that I'll carry you. I'll carry you. I'll carry you.